การขอสัญชาติญี่ปุ่น หากคุณมีครบตามเงื่อนไข ห้า ข้อนี้ ก็จะสามารถขอสัญชาติญี่ปุ่นได้ เราจะบอกข้อควรระวังในตอนท้ายคลิป อย่าลืมเซฟเก็บไว้นะคะ ข้อที่ หนึ่ง อาศัยอยู่ในญี่ปุ่น ห้า ปีขึ้นไป และทำงานต่อเนื่องอย่างน้อย สาม ปี โดยมีวีซ่าประเภทวีซ่าทำงาน เช่น วีซ่าวิศวกรรม มนุษยศาสตร์ และธุรกิจระหว่างประเทศ หรือวีซ่าผู้เชี่ยวชาญ แต่หากคุณออกนอกประเทศญี่ปุ่นมากกว่า ร้อย วันภายใน หนึ่ง ปี หรือเกินครั้งละ เก้าสิบ วัน จะทำให้ระยะเวลาที่อยู่ในญี่ปุ่นถูกรีเซ็ตใหม่ทั้งหมด ข้อที่ สอง ถือวีซ่าแบบ สาม ปีขึ้นไป เนื่องจากวีซ่าแบบ หนึ่ง ปี จะไม่สามารถยื่นขอสัญชาติได้ จึงต้องต่ออายุวีซ่าเป็น สาม ปี หรือ ห้า ปีก่อน จึงค่อยมาเปลี่ยนสัญชาติ ข้อที่ สาม มีรายได้เพียงพอในการใช้ชีวิตในญี่ปุ่น หรือประมาณ สาม ล้านเยนต่อปี แต่ในส่วนนี้สามารถใช้รายได้คู่สมรสร่วมได้นะคะ ข้อที่ สี่ ไม่มีประวัติอาชญากรรม หรือพฤติกรรมไม่ดี เจ้าหน้าที่จะพิจารณาว่าปฏิบัติตามกฎหมายญี่ปุ่นหรือไม่ เช่น การฝ่าฝืนกฎจราจร หากเกิดขึ้นซ้ำๆ ก็อาจจะไม่อนุมัติการเปลี่ยนสัญชาติ ซึ่งรวมถึงต้องไม่มีประวัติการค้างชำระภาษีหรือประกันสังคมด้วยค่ะ และก่อนจะไปเงื่อนไขข้อที่ ห้า มีข้อควรระวังสำคัญคือ การขอสัญชาติไม่ใช่แค่ตรวจเอกสาร แต่ต้องสัมภาษณ์กับเจ้าหน้าที่ด้วย ซึ่งการพิจารณาจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ปีถึง หนึ่ง ปีครึ่ง และจะต้องเตรียมเอกสารอย่างน้อย แปดสิบถึงหนึ่งร้อย แผ่น ซึ่งอาจจะวุ่นวายหากจะต้องทำเอง และเงื่อนไขข้อที่ ห้า คือจะต้องสามารถอ่านเขียนภาษาญี่ปุ่นได้ ในการสัมภาษณ์จะมีการทดสอบการสื่อสาร และความสามารถในการอ่านเขียน ซึ่งเทียบเท่ากับนักเรียนชั้นประถมที่ สาม ของญี่ปุ่น เช่น ต้องเขียนที่อยู่และสถานที่ทำงานเป็นคันจิได้ หรือต้องเขียนฮิรากานะและคาตาคานะได้อย่างถูกต้อง ในกรณีที่คำขอเปลี่ยนสัญชาติถูกปฏิเสธในการขอครั้งแรก การพิจารณาครั้งต่อไปจะยากขึ้นไปอีก หากต้องการขอสัญชาติหรือวีซ่า สามารถติดต่อเราเพื่อรับคำปรึกษาฟรีได้ผ่านหน้าโปรไฟล์นะคะ